เรารู้สึกโชคดีที่เราได้รู้จักพี่เขาได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ เพราะว่า ทุกๆคำพูดที่พี่เขาพูดออกมามันเป็นคำพูดที่ กลั่นกรองออกมาจากใจจริงๆ แล้วไม่ใช่แค่นั้นมันยังให้แรงบันดาลใจ ให้กับ อีกหลายๆคนที่ผมเห็นในคอมเมนต์ซึ่งผมว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถพูดอะไร เหล่านี้ได้แล้ว พิเศษแบบที่พี่เขาพูดครับ เพราะมันจะไม่ใช่แค่สำหรับผมละแต่มันคือสำหรับทุกๆคนด้วย ที่กำลังฟังวิดีโอนั้นอยู่ ครับแล้วก็ แค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่า พี่เขาเป็นผู้หญิงที่ เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วเรา รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้รู้จักแล้วก็ได้ อยู่